จะเป็นยังไงเมื่อเด็กที่หลงใหลในอนิเมะหันมาปั่นจักรยานแบบจริงจัง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SESSURU TV วันนี้เราก็จะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่าโอตาคุน่องเหล็ก เดอะมูฟวี่ ซึ่งจะเป็นภาคต่อหลังจากที่จบอินเตอร์ไฮครั้งที่ หนึ่ง และก่อนที่จะรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กันนะครับ คลิปนี้ผมขอ สามสิบ ไลค์ก็พอ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปชมกันเลยครับ เปิดเรื่องมาแล้วก็จะเห็นพระเอกยืนตกใจอยู่หน้าโรงเรียน นั่นก็เพราะว่ามีป้ายชื่อตัวบักเอฟติดอยู่หน้าอาคาร จังหวะนั้นอิซึมิและก็นารุโกะก็เข้ามาทักพระเอกพอดีทำให้พระเอกของเรานั้นนึกย้อนไปในวันที่แข่งอินเตอร์ไฮต่อมาฉากก็ได้ตัดไปที่ในชมรม กัปตันชินโจก็ได้บอกกับน้องๆในชมรมว่า ในเดือนนี้จะมีการแข่งเกิดขึ้น ทุกๆ ปีทีมอันดับต้นๆของอินเตอร์ไฮจะถูกเชิญให้เข้าร่วม ซึ่งทีมของเราก็ถูกเชิญเช่นกัน ซึ่งคนที่จะลงแข่งก็คือโอโนดะ อิซึมิ นารุโกะ ทาโดโกโร ชินโจ แล้วก็มาคิชิมะ ส่วนที่เหลือก็เป็นทีม support ยังไงก็ฝากด้วยนะ ต่อมาก็เป็นการซ้อมปั่นของทีมโชโฮคุไม่ว่าจะเป็นอิซึมิ นารุโกะ หรือว่าพระเอก ต่างก็พอใจกับจักรยานใหม่ที่เพิ่งได้รับ ในส่วนของพระเอกเอง เขาก็ดีใจเป็นอย่างมาก ที่จะได้ต่อสู้ร่วมสนามเดียวกันกับพี่หัวเขียวอีกครั้ง แต่ทว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อทาโดโกโรกับชินโจเพิ่งรู้ว่า รุ่นพี่หัวเขียวของเรานั้นกำลังจะไปต่างประเทศ เรื่องจริงเหรอเนี่ยชินโจทำไมเจ้านั่นถึงไม่บอกกันก่อนล่ะเฮ้ยทำไมกัน แล้วเมื่อทาโดโกโรรู้ข่าวจากชินโจ ทาโดโกโรนั้นก็ได้โทรไปบอกนารุโกะ จังหวะนั้นอิซึมิก็อยู่กับนารุโกะด้วยทำให้อิซึมิแล้วก็นารุโกะรู้เรื่องของรุ่นพี่หัวเขียว ฉากก็ได้ตัดมาที่พระเอก หลังจากที่พระเอกปั่นเสร็จเขาก็ได้เจอกับรุ่นพี่หัวเขียวพอดี เออ มาซ้อมเหมือนกันเหรอครับ ก็นิดหน่อยอะนะ จักรยานคันใหม่เหรอ สวยดีนี่ อ๋อ จักรยานคันนี้เหรอครับ เป็นของร้านคันซากิเอามาให้น่ะ จักรยานคันเนี้ยเบากว่าที่แข่งอินเตอร์ไฮเยอะเลยครับ แถมยังทำให้ผมปั่นเร็วขึ้นด้วยนะ แต่ผมน่ะคงดึงศักยภาพมันออกมาไม่หมดหรอก <laughs> งั้นนายก็เริ่มจากจินตนาการว่าวางเท้าสไลด์ไปข้างหน้าดูสิ เออขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะ และเมื่อรุ่นพี่หัวเขียวพูดจบ เขาก็ได้เดินจากไปทันที แต่จู่ๆรุ่นพี่หัวเขียวก็ได้หยุดเดิน พร้อมกับพูดขึ้นมาว่า นี่โอโนดะ ฉันอยากปั่นขึ้นเขาสักหน่อยนะจะไปด้วยกันไหม เออ คือว่าผมเพิ่งปั่นมาเมื่อกี้นี้เองครับ เอาไว้คราวหน้าแล้วกันนะครับ อ่า เข้าใจแล้วล่ะ ซึ่งในขณะที่พระเอกกำลังเดินจากไปนั้น จู่ๆพระเอกก็รู้สึกใจคอไม่ดีขึ้นมา เลยขอปั่นไปกับรุ่นพี่หัวเขียวด้วย นั่นก็เลยทำให้ทั้งสองคนปั่นกันอย่างสนุกสนาน ซึ่งพอปั่นด้วยกันเสร็จรุ่นพี่หัวเขียวก็บอกกับพระเอกไปว่า ขอฝากโซฮคุของพวกเราด้วยนะ ดูแลให้ดีๆล่ะโอโนดะสคามิจิ พอถึงรุ่งเช้าพระเอกก็ได้รู้ความจริงว่า รุ่นพี่หัวเขียวต้องเดินทางไปเรียนต่อที่ต่างประเทศทำให้พระเอกของเราตกใจเป็นอย่างมาก และก็รู้สึกกังวลไม่ใช่น้อย และเวลาการซ้อมของพวกเขาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็ว ฉากก็ได้ตัดมาที่การเดินทางของโรงเรียนโชฮคุซึ่งพอพวกเขามาถึงเขาก็ตกใจกับโปสเตอร์อันใหญ่ และนี่ก็เป็นโปสเตอร์ของโรงเรียนคุมาโมโตะซึ่งต่อไปนี้ผมขอเรียกสั้นๆว่าทีมหมีน้อย ดูเหมือนว่าทีมหมีน้อยนี้จะเป็นเจ้าถิ่นของที่นี่ จังหวะนั้นทีมหมีน้อยก็ได้มาทักทายทีมโซโฮคุ นั่นก็ทำให้เรารู้ว่าที่หมีน้อยนั้นมี S ที่ชื่อว่าไดอิจิ เนื่องจากว่าอินเตอร์ไฮที่แล้วเขาได้รับอาการบาดเจ็บเลยไม่ได้ลงแข่ง แต่ว่าในการแข่งขันครั้งนี้อาการบาดเจ็บเขาดีขึ้น นายคือโอโนดะสินะ ในฐานะนักไต่เขาเหมือนกัน หวังว่าพรุ่งนี้ฉันจะได้แข่งกับนายนะ ฉากก็ได้ตัดมาที่พักของโรงเรียนโซโฮคุ กัปตันชินโจก็ได้อธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับการแข่ง การแข่งครั้งนี้ใช้เวลา สอง วัน ระยะทาง สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตร วันแรกเราจะเริ่มจากปราสาทคุมาโมโตะและปั่นตามทางไปเรื่อยๆ จังหวะที่ใช้ความเร็วนั้น ฝากด้วยนะนารุโกะทาโดกุโร่ต่อมาตรงนี้เราก็จะผ่านเนินเขา ฝากด้วยนะโอโนดะ ซึ่งคนที่เป็น S ไต่เขาก็คือนายนะโอโนดะ ผมเนี่ยนะ S ไต่เขา ใช่แล้วล่ะ จุด checkpoint ในวันแรกคือภูเขา และเส้นชัยวันที่ สอง ก็คือยอดเขาทำได้ใช่ไหมครับทำได้ครับ ถึงแม้ว่าพระเอกจะรับปากแบบนั้น แต่ตัวของพระเอกเองก็มีความกังวลอยู่ ตัดมาที่เช้าของการแข่งขัน ทีมโซโฮคุกับทีมฮาโกเนะก็ได้ปั่นมาเจอกัน ทั้งสองทีมก็ต่างขิงกัน ว่าพวกเขานั้นจะต้องชนะการแข่งขันนี้แน่ ในส่วนของโทโดที่เพิ่งมาถึง เขาก็ตกใจว่ารุ่นพี่หัวเขียวไปไหน โทโดจึงได้ไปถามกับโอโนดะ พระเอกก็ได้ตอบกลับไปว่ารุ่นพี่หัวเขียวนั้นไม่ว่างมา นั่นก็เลยทำให้โทโดนั้นรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมาก ต่อมาดูเหมือนว่าทุกทีมก็ต่างพร้อมกันที่จุดสตาร์ท ไม่ว่าจะเป็นทีมโชฮคุ ทีมฮาโกเนะ ทีมเกียวโตฟุชิมิ ทีมฮิโรชิมา และสุดท้ายทีมเจ้าถิ่นอย่างทีมคุมาโมโตะ ต่างก็ดูมั่นใจในฝีมือตัวเองเป็นอย่างมาก และแล้วการแข่งขันก็ได้เริ่มต้นขึ้น ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็ปั่นตามรถนำขบวน พอหลังจากที่รถนำขบวนออกนอกเมือง รถนำขบวนนั้นก็ได้ให้สัญญาณเริ่มการแข่งขัน ซึ่ง top sprinter ของทุกโรงเรียนก็ปั่นขึ้นมาข้างหน้า โรงเรียนฮาโกเนะนั้นก็ได้ส่งชินไคกับอิซึมิดะ ส่วนโรงเรียนโซโฮคุนั้นก็ได้ส่งนารุโกะกับทาโดโกโร่ออกไป ส่วนทีมโรงเรียนหมีน้อยนั้นยังคงใช้แผนรักษาตำแหน่งปัจจุบัน ฉากก็ได้ตัดมาที่กลุ่มของข้างหน้า ในขณะที่สปรินเตอร์โรงเรียนอื่นกำลังขิงกันอยู่ ก็เจอสปรินเตอร์ของทีมฮาโกเนะแซงไปก่อนทำเอาสปรินเตอร์คนอื่นถึงกับเหวอไปเลยนะครับ หลังจากที่สปรินเตอร์ของฮาโกเนะนำไปได้สักพัก สปรินเตอร์ของโซโฮคุก็ได้ตามมาติดๆ ตัดมาที่ในส่วนของทีมฮิโรชิมา ทีมของพวกเขานั้นไม่ได้ส่งสปรินเตอร์ออกไป แต่ว่าทีมนี้ก็ได้เร่งความเร็วแบบเป็นกลุ่ม ฉากก็ได้ตัดมาที่ในกลุ่มนำก็ยังคงมี สอง ทีมระหว่างฮาโกเนะกับทีมโซโฮคุ ส่วนทีมโซโฮคุ นารุโกะกับทาโดโกโรก็ยังคงเถียงกันเรื่องจุด checkpoint ใครจะเป็นคนเข้าก่อน ทันใดนั้นก็มีเสียงปริศนาดังขึ้น นี่พวกเราขอร่วมวงด้วยสิ และนั่นก็เป็นเสียงกัปตันของทีมฮิโรชิมา พวกเขาทั้งหกคนก็ได้ปั่นมาถึงกลุ่มนำเป็นที่เรียบร้อย จะเถียงกันไปทำไม จุด checkpoint มันต้องเป็นของพวกเราซิจังหวะนั้นทีมฮิโรชิมาก็เลยส่งสปรินเตอร์ไป สาม คนทำให้ทีมฮาโกเนะและก็ทีมโซโฮคุต้องเร่งความเร็วให้ทันทีมฮิโรชิมา แต่อุปสรรคที่พวกเขาเจอนั้นก็คือลมทะเลที่พัดมาระหว่างสะพาน อิซึมิดะที่เห็นแบบนั้นก็เลยเอาจริงโดยการรูดซิปเสื้อขึ้น ฉันเอาจริงแล้วนะ กล้ามเนื้อกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อ ในส่วนของนารุโกะก็ไม่ยอมแพ้เช่นกัน นารุโกะได้หันไปบอกกับทาโดโกโรว่า บางทีผมน่ะไม่อยากเห็นคุณลุงต้องแพ้นะ เมื่อพูดจบนารุโกะก็ได้เร่ง speed ขึ้นไปอีก นั่นก็เลยทำให้ทีมโซโฮคุกับทีมฮาโกเนะปั่นตามทีมฮิโรชิมาได้ทัน จนสุดท้ายทีมฮาโกเนะและก็ทีมโชโฮคุสามารถแซงทีมฮิโรชิมาได้สำเร็จ และตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่อีกหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นก่อนจะถึงจุด checkpoint เอคิจิแห่งทีมฮิโรชิมา เขาก็ได้บอกกับเพื่อนๆของเขาว่าเขาจะไปจุด checkpoint เอง และแล้วเอคิจิก็ได้ขยายกล้ามเนื้อของเขา และก็ได้เริ่มปั่นจักรยานด้วยพลังมหาศาล จนสามารถแซงทีมโชโฮคุและก็ทีมฮาโกเนะไปได้ จังหวะนั้นนารุโกะก็ได้ตัดสินใจส่งทาโดโกโรออกไป และในส่วนของอิซึมิดะก็ได้ส่งตัวชินไคไปเช่นกัน ซึ่งการปั่นของทั้งสามสปรินเตอร์ก็ปั่นกันอย่างดุเดือด จนกระทั่งเอคิจิถูกแซงโดยทาโรโกโร่และก็ชินไค เอคิจินั้นก็เลยปลดปล่อยพลังปีกด้านหลังของเขา จนสามารถแซงทั้งสองโรงเรียนไปไกลมากๆ ตัดมาที่ในส่วนของทาโดโกโร่เขาก็ได้ใช้ท่าระเบิดพลังออกซิเจน โดยการสูบลมเข้าไปในปอดที่มีความจุถึง แปดพันห้าร้อย ซีซี ชินไคที่เห็นแบบนั้นก็ได้ใช้ท่าไม้ตายของเขา โดยการปลดปล่อยปีศาจที่อยู่ในตัวชินไค นั่นก็เลยทำให้ในตอนนี้ทั้งสามคนสูสีกันมากและก็เหลือระยะทางเพียง สามร้อย เมตรเท่านั้น และแล้วทั้ง สาม คนก็ได้ผ่านจุด checkpoint เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งคนแรกที่ผ่านจุด checkpoint นั้นก็คือชินไค ตัดมาที่ในส่วนของนารุโกะ เขาก็ได้บอกกับทาโดโกโร่ไปว่า นี่ลุงทำไมลุงถึงแพ้ล่ะเนี่ย พูดอะไรของนายน่ะนารุโกะ ปีหน้านายต้องชนะนะเข้าใจหรือเปล่า เอสสปรินเตอร์แห่งโซโฮคุ ต่อมาฉากก็ได้ตัดมาที่สปรินเตอร์ทุกคนก็ได้กลับเข้ากลุ่ม พอปั่นไปได้สักพักเขาก็รับเสบียงจากทีม support และ step ต่อไปหลังจากจุด checkpoint ก็คือการปั่นขึ้นเขา และตอนนี้ผู้ช่วยของแต่ละทีมก็ออกมานำนักไต่เขากันแล้ว จังหวะนี้ดูเหมือนว่าโอโนดะไม่มีความมั่นใจในตัวเอง พระเอกนั้นกังวลว่าตัวเองจะชนะได้หรือเปล่า ซึ่งตอนนี้พอทุกคนมาถึงโค้งทีมฮาโกเนะก็ได้เร่งความเร็ว เพื่อที่จะปล่อยตัวนักไต่เขา ชินโจกับอิซึมิที่เห็นแบบนั้นก็ได้เร่งความเร็วเช่นกัน แต่ทว่าพระเอกนั้นก็ไม่ได้ปั่นตามมาอะอะไรกันเนี่ยขาไม่ขยับเลย พอรู้ตัวอีกทีทีมฮาโกเนะก็ทิ้งห่างไปไกลมาก จังหวะนั้นเอสไต่เขาของทีมคุมาโมโตะก็ได้มาพอดี ซึ่งเอสคนนี้มีนามว่าชิน ชินนั้นก็ได้เร่งความเร็วไปแบบสุดขีด กัปตันชินโจที่เห็นสถานการณ์ไม่ดี ก็เลยให้อิซึมิไล่ตามชินไปก่อน ฉากก็ได้ตัดมาที่ข้างหน้าของกลุ่มนำ ชินนั้นก็ได้ขึ้นนำมาเป็นที่หนึ่ง แต่ทว่าชินนั้นก็โดนโทโดแซงคืน ซึ่งมานามินั้นก็ได้ปั่นตามโทโดมา ชินที่เห็นแบบนั้นก็พยายามที่จะแซง แต่ก็ถูกโทโดปั่นสกัดไว้ และก็ปล่อยให้มานามิคว้าจุด checkpoint ที่สอง ต่อมาก็เป็นการต่อสู้ระหว่างเอสของแต่ละทีม โดยฟุคุมิและก็ชินไข่ปั่นคู่กันมาอย่างสูสี ชินไคนั้นก็ได้เร่งความเร็วมาที่หน้าของเส้นชัย แต่ทว่าข้างหน้าของเส้นชัยนั้น กลับถูกฟุคุมิแซงได้ และชัยชนะในวันนี้ก็เป็นของทีมฮาโกเนะต้องบอกเลยว่าเป็นชัยชนะที่สมบูรณ์แบบมาก หลังจากจบการแข่งขัน ฉากก็ได้ตัดมาที่เต็นท์ของทีมโซโฮคุ พระเอกก็ได้แต่ขอโทษที่วันนี้เขาปั่นไม่ดี กัปตันก็เลยบอกว่าพรุ่งนี้เอาใหม่แล้วกัน ต่อมาฉากก็ได้ตัดไปที่ในที่พัก เทชิมะก็ได้ถามกับพระเอกไปว่าทำไมวันนี้ปั่นไม่ออกล่ะ เทชิมะก็ได้พูดกับพระเอกเพื่อให้พระเอกได้สบายใจขึ้น ฉากก็ได้ตัดไปที่ในตอนกลางคืน ดูเหมือนว่าพระเอกของเราจะนอนไม่หลับ ก็เลยออกมาปั่นจักรยานข้างนอกคนเดียว พระเอกก็ได้ปั่นจักรยานเรื่อยๆไปทางขึ้นภูเขา ดูเหมือนว่าสภาพอากาศในตอนนี้จะมีหมอกที่หนาจัดเลยนะครับ แต่ทว่าพอทันทีที่หมอกหายไป โอโนดะก็ถึงกับตกใจเป็นอย่างมากเพราะเขานั้นได้เจอกับรุ่นพี่หัวเขียวรุ่นพี่หัวเขียวเองก็ตกใจเช่นกันเมื่อเจอกับโอโนดะและแล้วทั้งสองคนก็คุยกันนั่นก็เลยทำให้เรารู้ว่ารุ่นพี่หัวเขียวนั้นก็จะมาลงแข่งด้วยเพราะรุ่นพี่หัวเขียวเองก็ไม่อยากเสียใจทีหลังฉากก็ได้ตัดมาที่เช้าวันต่อมาดูเหมือนว่ารุ่นพี่หัวเขียวนั้นจะเริ่มปั่นเป็นที่สุดท้ายและแล้วก็เริ่มการแข่งขันของวันที่สองทีมทุกทีมนั้นต่างเร่งความเร็วกันหมดซึ่งในกลุ่มที่สองนี้โซโฮคุนั้นตามอยู่หลังท้ายนั่นก็คือนารุโกะอิซึมิแล้วก็พระเอกดูเหมือนว่าทีมฮิโรชิมะนั้นก็ได้เริ่มเร่งความเร็วเกียวโตฟูชิมิที่เห็นแบบนั้นก็ได้เร่งความเร็วเช่นกันทำให้ทีมโชโฮคุในตอนนี้ถูกทิ้งห่างแต่แล้วแสงสว่างของทีมโซโฮคุก็กลับมาอีกครั้งเมื่อกัปตันชินโจรุ่นพี่หัวเขียวรวมถึงโทโดโกโรได้ปั่นมาหากลุ่มของพระเอกทำให้ในตอนนี้สมาชิกของทีมโซโฮคุก็มีครบหกคนแล้วนะครับรุ่นพี่หัวเขียวของเราถึงกับอุทานขึ้นมาว่านี่พวกนายมาทำอะไรข้างหลังกันเนี่ยจังหวะนั้นกัปตันชินโจก็ได้บอกกับทุกคนไปว่าเอาล่ะนะทุกคนลุยกันเลยเมื่อพูดจบรุ่นพี่หัวเขียวนั้นก็ได้ปั่นขึ้นมาลากทีมขึ้นเขาเผลอแป๊บเดียวก็สามารถแซงทีมโตเกียวฟูจิมิไปแล้วต่อมาทีมโซโฮคุนั้นก็สามารถแซงทีมฮิโรชิมะไปได้ทีมโซโฮคุนั้นยังคงเร่งความเร็วอย่างดุดันจนกระทั่งเห็นข้างหลังของทีมฮาโกเนะทาโดโกโรก็เลยให้พระเอกขึ้นมานำขบวนซึ่งพระเอกนั้นก็ขอร้องกับทุกคนว่าช่วยร้องเพลงฮิเมะด้วยนะครับนั่นก็เลยทำให้ทุกคนต่างปั่นไปแล้วก็ร้องเพลงฮิเมะไปด้วยจนทีมโซโฮคุนั้นสามารถแซงทีมหมีน้อยไปได้เอสอย่างชินนั้นก็รู้สึกรับไม่ได้ชินกับกัปตันนั้นก็ได้เร่งความเร็วออกมาแต่เขาก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับเพลงของพระเอกและแล้วทีมโซโฮคุก็ตามทีมฮาโกเนะทันแล้วนะครับชินโจนั้นก็ได้ส่งพระเอกกับรุ่นพี่หัวเขียวออกไปต่อสู้นั่นก็เพราะว่าเส้นชัยในวันนี้คือยอดเขาและตอนนี้กลุ่มนำมีแค่สองโรงเรียนนั่นก็คือทีมฮาโกเนะและก็โซโฮคุซึ่งได้แก่โทโดมานามิรุ่นพี่หัวเขียวแล้วก็พระเอกตอนนี้ดูเหมือนว่าทั้งสี่คนต่างปั่นกันอย่างสูสีจนกระทั่งโทโดนั้นได้เร่งความเร็วออกมานั่นก็เลยทำให้รุ่นพี่หัวเขียวของเราเร่งความเร็วตามโทโดมาและนี่ก็คือการแข่งขันที่พวกเขาสองคนต่างรอคอยกันมาเนิ่นนานขอบใจนายมากนะที่มาแข่งแน่ฉันน่ะนะจะไม่แพ้นายหรอกฉันเองก็ไม่แพ้นายเหมือนกันทั้งโทโดและก็รุ่นพี่หัวเขียวต่างปั่นกันอย่างดุเดือดและเส้นชัยของพวกเขาทั้งสองคนก็เริ่มใกล้เข้ามาเรื่อยๆจนเหลือเพียงแค่หนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายเท่านั้นมาคิชิมะ
โอโด ยา
โย และแล้วชัยชนะนั้นก็เป็นของรุ่นพี่หัวเขียวเออ ในที่สุดสถิติของเราก็ ชนะแปดแพ้แปดสินะนี่ ไปอังกฤษดีๆล่ะก็จบไปแล้วนะครับกับอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่าโอตาคุน่องเหล็ก เดอะมูฟวี่ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง SESSURU TV ด้วยนะครับและใครที่กำลังรอซีซั่นห้าอยู่ก็อย่าลืมกด Subscribe และกด See First ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ